สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี
ทาง Yamaha ยุโรปนะครับได้ทำการเปิดตัวน้องเล็กสุดของตระกูล YZF R Series รุ่นใหม่กับเจ้า Yamaha YZF R125 ที่มีการอัปเกรดใหม่ที่ทำให้ตัวรถ Sport Bike ขนาดเริ่มต้นคันนี้มีทั้งประสิทธิภาพในการใช้งาน ทั้งในชีวิตประจำวันและก็การขับขี่ในสนามแข่งด้วยนั่นเอง โดยตัวรถจะยังคงใช้พื้นฐานดั้งเดิมนะครับจากการอัปเดตล่าสุดเมื่อปี 2020 โดยจะมาพร้อมกับขุมกำลังขนาด 125 cc 1 สูบ 4 จังหวะแบบ Single Overhead Camshaft มีการระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ พร้อมกับระบบ VVA นะครับ ตัววาล์วแปรผันที่จะช่วยในการปรับรอบเครื่องยนต์ให้สอดคล้องกับย่านความเร็วที่ใช้อยู่นะครับ ตัวรถจะขับเคลื่อนด้วยเกียร์ 6 สปีดที่มาพร้อมกับการปรับอัตราทดเกียร์ใหม่ ระบบคลัตช์แบบ Wet Multiplate พร้อมกับระบบ Assist and Slipper Clutch ช่วยเหลือในการลดเกียร์นะครับทำให้ล้อหลังลดอาการสับในจังหวะเปลี่ยนเกียร์บนความเร็วสูงนั่นเอง ตัวรถจะมาพร้อมกับชุดโครงสร้างแบบ Delta Box นะครับที่แข็งแรงทนทานเชื่อมต่อกับระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ขนาด 41 มิลลิเมตรส่วนด้านหลังจะเป็นโช้คอัพเดี่ยวนะครับทำงานร่วมกับสวิงอาร์มอลูมิเนียม ในขณะที่ระบบเบรกหน้าหลังนั้นจะเป็นจานดิสทรง wave นะครับแบบคลื่นเพราะระบบ ABS แบบ Dual Channel ทางด้านหน้าและด้านหลังเช่นกันนะครับขอบล้อจะเป็นอัลลอยขนาด 17 นิ้วนะครับสวมด้วยยาง Michelin Pilot Street ที่ทำให้มีประสิทธิภาพทั้งในการขับขี่บนท้องถนนและก็ในสนามแข่งนั่นเอง ในส่วนของฟีเจอร์ที่มีการอัปเกรดมานะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอใหม่แบบ TFT ขนาด 5 นิ้ว มาพร้อมกับความสามารถในการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านระบบบลูทูธอีกทั้งยังสามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้ 2 รูปแบบนะครับจะเป็น Street Mode แล้วก็ Track Mode นะครับและก็ยังได้เพิ่มระบบความปลอดภัยใหม่อย่าง Traction Control ไว้บนตัวรถ เพื่อเพิ่มการควบคุมการยึดเกาะของตัวรถที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิม พร้อมกับนำเสนอ 2 สีใหม่อย่าง Icon Blue และ Tech Black เป็นสีสันสำหรับการจำหน่ายในปี 2023 ครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี